ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องมาวิน Channel เนาะครับ ก็สิได้มาขอโชคขอลาภอยู่นำศาลใหม่นะครับ มื้อนี้เป็นศาลปู่ตาประจำหมู่บ้านเนาะครับ เพราะว่าศาลนี้ยังบ่ทันได้มาขอจักเทื่อนะครับ แต่ว่าชาวบ้านเพิ่นก็ถืกนำเรื่อยเนาะครับ มีเพิ่นถืกต่อกันมาสามงวดแล้วเนาะครับ มื้อนี้ผมก็ได้มากับช่องน้องน้ำ Channel นะครับ กับป้าต๋อยคนมีเส้น เพราะว่าหนุ่มอาร์มก็บ่ได้มาเนาะครับ แต่ว่าเที่ยวหน้าก็สิได้ไปเป็นทีมงานอยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ลองมาถ่ายทำกับลูกสาวกับป้าต๋อยคนมีเส้นมื้อเนาะครับ ครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งศาลเพิ่นเนาะครับ ไปท่านผู้ชม น้องน้ำกำลังถ่ายทำอยู่ครับ ป้าต๋อยกำลังเตรียม ครับ ธูปเทียน กราบไหว้บอกกล่าวศาลปู่ตา หรือปู่ตา หรือยังพ่อปู่เนาะครับ ยังพ่อปู่ประจำศาลอยู่นี่เนาะครับ ให้เพิ่นได้รับทราบครับผมท่านผู้ชม ครับ เอ้า เฮียอาจ เอ้า เฮียอาจ สวัสดีครับ เฮียอาจ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ กะสิมาขอโชคขอลาภนำศาลปู่ตาเพิ่น เพิ่นชื่อว่าจั่งใดเฮียอาจ ฮู้จักบ่
เอา บ่ฮู้จักชื่อเพิ่น แต่ว่าแต่ว่าเขามาหาเพิ่นดุ
เอิ้นแต่เพิ่น เอิ้นแต่ปู่ตาแม่นบ่
เออ เอิ้นแต่ปู่ย่าพ่อใหญ่
อ๋อ ไปครับ เจ้าสิไปไสนี่
อีบังบอกว่าไปเบิ่ง
มา มา เออ พอดีเลย พอดีเลย ไป ไป เข้าไปหั่น ไป อันนี้ นี่ก็เพิ่นสิว่าเป็นแม่จ้ำก็ได้เนาะครับ เพิ่นก็เป็นคนอยู่บ้านนี่แหละครับ
มาประจำ
เออ เพิ่นมาประจำ มาเลี้ยง มา
สวัสดีค่ะ
<laughs> ได้ยินว่าอันบ่หัน ไอ้ทางคุ้มทางทิศพุ่นเพิ่นถืกสองสามงวดต่อกันบ่ได้ยิน
เพิ่นถืกมาได้มาแต่ไส
นี่นี่แหล้ว
ได้นำปู่บ่
แม่น แม่น
เอาอันปู่คือว่าอัน คือบ่ให้ลูกให้หลานผู้อยู่
นี่ละงวดนี้แหละเพิ่นสิให้
มาขอกอกยาเขาจุดเล่นบ่
แต่ว่าเราหมักยาซ่องเด้
จุด เออนี่ละ
ว่าแต่เฮาจุดให้ไว้ใหม่ยางไว้ปูเราหมักยาซ่อง
เอาเนาะครับ
กอกเลย
เอาเนาะครับท่านผู้ชม
โอ้ยขนข่อยลุกไม่อา
ครับ เดี๋ยวป้าต้อยกำลัง เตรียม ดอกไม้ธูปเทียนเนาะครับอยู่นี่เพิ่นก็มักยาสูบนะครับก็สิได้ต่อจุดยาสูบให้เพิ่นเนาะครับเดี๋ยวผมก็จะได้ไปตั้งกล้องครับ
หมักยาซ่องปูเราหมักยาซ่อง
ครับน้องน้ำครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับมากับน้องน้ำครับสวัสดีครับป้าต้อย
สวัสดีค่ะงวดนี้เพิ่นใส่สามตัวตรงๆล่ะ
โอ้ยเป็นอย่างบุญอย่างคุณในเด้อปูน้ำท่วมเขาลูกหลานอยู่
เออนี่ละแค่อาจเลย
โอ้โห
โอ้ยนั่นน่ะ
ไม่ใส่
เอานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนด้วยครับท่านผู้ชมครับผม เตรียมธูปเทียน
รู้จุดถูก
เดี๋ยวถ่ายไม่อาจหยิบ
อ้าวเดี๋ยวหยิบถูกเดี๋ยว
คนดวงดี
ให้เพิ่นหยิบเลย
ไม่อาจหยิบเลยสามตัวตรงๆ
สามตัวเด้อปูเอ้ย
ดอกไม้เอาขึ้นแล้วเนาะ
โปรดภัยลูกหลานเด้อน้ำยังท่วมเขาลูกหลานยัง อยากหมากเปลี่ยนแท้ๆดิ จงมาได้ขอปูอยู่นี่
ครับ ท่านผู้ชมวันนี้ก็สิได้มาเสี่ยงเซียมซี่ครับจุดธูปครับขอโชคขอลาภนำ ศาลปู่ตาเนาะครับ
เดี๋ยวหาเดี๋ยวเอาขี้ดินใส่อันนี้จุดถูกก่อน
เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวแม่สิเอาขี้ดินใส่นั่นให้
โง่อยากกิน
อ๋อไม่เห็น เดี๋ยวเอาขี้ดินนี่ก็ เอาให้เห็นมาเห็น
สาธุเด้อย่าพ่อใหญ่ดอนปู่ตามื้อนี้ลูกหลาน ช่องมาวิน Channel น้องน้ำ Channel พร้อมด้วยป้าต้อยคนมีเส้น กับแม่ใหญ่อาจ ซึ่งเพิ่นเป็นแม่จำอยู่บ้านนี่แหละครับ
ถือเลขสุงวดนี่
ก็สิได้มาขอโชคขอลาภนำ
ได้ลอตเตอรี่สุงวดเลยนี่อ่ะ
ศาลปู่ตา ก็ให้ปู่ตาในโปรดภายให้ลูกให้หลานเป็นโชคลาภเลขท้ายรางวัลที่1 3โตตรงๆปังๆเด้อปู่เอ้ยงวดนี้ เดี๋ยวลูกหลานก็สิได้นำของมาถวาย ถ้า พ่อใหญ่ ให้โชคให้หลาน ให้ลูกหลานได้ไป ถือรางวัลร่ำรวย FC ทางบ้านก็ถือร่ำรวยไปนำกันเนาะเลขท้ายรางวัลที่1 3โตหรือเลขลอตเตอรี่ก็ว่าไปเนาะครับปู่ วันนี้ก็ขอปังๆเด้อปู่เอ้ย ปังๆปู่ก็สิได้โด่งดังไปนำ ก็สิได้มา
สามตัวเด้อปูโปรดภัยลูกหลานเด้
บูรณะ ให้ปู่
อ ลูกหลานขอโชคของปู
ให้ ห้องหอปู่นี่หรือว่า
ปูแม่ธรณีไป
ศาลปู่ให้ดีให้งามขึ้นกว่าเก่าเด้อปู่เด้อปังๆเด้อปู่เอ้ย3โตเลขท้ายรางวัลที่1เด้อสาธุ
ให้ลูกหลานถึงคนละอยู่นี่
ปูเอ้ยมื้อนี้หลานก็สิได้มาเขย่าเซียมซี่
เข่าสามโตตรงๆเด้อ
เซียมซี่กับจุดธูป จุดธูปขอ น้ำปู
เข่าสามโตตรงๆ ให้ FC ถือกได้หลาย
เอา
เผลอๆปูสิได้เฮียนใหม่
เสียบตั้งคุณบอก
ตัวละเอาขึ้นทั้งพุ่น ไปอันธูปจับขึ้นมาไปขึ้นไป
พุ่นจุดแล้ว ตั้งไปท้ายเอาย่ำ
คือเบาขึ้นตั้งขึ้น พุ่นได้เอาขึ้นทั้งพุ่นเด้
แล้วก็เอาถ้วยขึ้นมาก็ได้เดี๋ยวจะไป
เอามา พี่ไปไว้ทั้งทางคนของต่ออยู่ไป เออ เดี๋ยว
สามตัวตรงเด้อปู่เอ้ยอยู่นี่ถึงน้ำกันเบิดสุคน
สาธุ
สาธุ
โดด
สามตัวตรงๆ
ไปเดี๋ยวสิเขย่าสิ เซียมซี่
เอาผู้สังเกตการณ์ผิด
อ่ะอันนี้อ่ะ
สังเกตกัน บ่เคยมาจากเทียนี่ครั้งแรก แต่เก่ามาเทียแรก
เป็นครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมสิได้มาขอโชคขอลาภน้ำศาลปู่ตามื้อนี้
ครั้งแรกสิเขาเด้ สามตัวตรงๆเลย
เดี๋ยวผมก็สิได้
แรก
ทายให้ท่านผู้ชมเบิ่งรอบๆศาลเพิ่นนำนะครับว่าเป็นจังไดนะครับศาลเพิ่น ผุพังบ่องใดหรือว่าสังกะสีเป็นจังไดแน่
สังกะสีกับพัง รูปปั้นที่พ่อใหญ่กับพ่อท่านมี
ครับ เดี๋ยวก็สิขออนุญาตเขย่าเซียมซี่ขอโชคขอลาภ นำปู่ดอนปู่ตามื้อนี้ก็ให้ปู่ให้โชคให้ลาภให้หยิบไม้รางวัล ขึ้นมา3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1เด้อปู่เอ้ย สาธุ
มาแล้วไม้ที่หนึ่ง
ครับท่านผู้ชม ไม้แรกออกมาแล้วครับเป็นหมายเลข8ครับท่านผู้ชมหมายเลข8
แปด
8ครับท่านผู้ชม8ครับ
หมายแรกค่ะ หมายเลข8ค่ะ
ว่าที่พ่อใหญ่เพิ่นมักยาสูบเนาะ
มากคนมักยาซ่อง
ไม่จุดน้ำกับว่าท่านนี่เด่น
สองม้วนเลย ไม้ที่สอง
ไม้ที่2ครับท่านผู้ชมเป็นหมายเลข1ครับท่านผู้ชม
หมายเลข1เด้อค่ะ
หนึ่งกับเจ็ดตัว
หมายเลข1 ครับ
หมายเลข 1
เดียวกันเด้อ
หมายเลข1 1กับ7ตัวเดียวกันครับท่านผู้ชม เป็น81หรือ87นะครับอีกไม้หนึ่งนะครับ
ว่าไง ไม้ที่สาม
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมหมายที่3เลข9ครับท่านผู้ชม หมายเลข9ครับท่านผู้ชม
เลขเก้าค่ะ
เป็น 819 หรือ879นะครับท่านผู้
819
เก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อ
ชม 9กับ6ตัวเดียวกันครับท่านผู้ชม ครับ
819 816
819 816หรือว่า879 876
ครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เห็นบ่เว้าถูกบ่
ครับ เดี๋ยวผมกจิพาท่านผู้ชมไปเบิ้งรอบๆศาลเพิ่นก่อนนะครับซ้ำ ถูกใหม่อยู่นะครับเดี๋ยวนี้ถูกใหม่บ้านเบิดครับผม
บ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดวะ สร้างเมื่อพ.
ครับ
ศ.อิหยัง
ท่านผู้ชมเดี๋ยว นี่นะครับศาลปูตา
ข้างหลังมันก็มีต้น
ครับ
ไม้ ไง
สร้างเมื่อพ.ศ. สร้างเมื่อวันที่13กุมภาพันธ์ เห็นไหมครับนี่13กุมภาพันธ์ หรือ13กพ. 25เดี๋ยวนะครับ2546ป่ะครับนี่2546นะครับนี่ครับนี่ครับ นะครับท่านผู้ชม
นี่เดี๋ยวนี้ว่างก็จะค่ะนี่บอกซื้อเอียงปูตาเอียงตำแย่ไหม
2546 ปูตาบ้าน
ปูตาเอียง
ตำแย่ ปูตาบ้านตำแย นะครับท่านผู้ชม
ปูตาบ้านตำแย อันนี้เบอร์สามนะคะ 13 กุมภา
นี่ครับ ครับ
25
นี่ครับท่านผู้ชมก็เป็นสังกะสี
25 ที่
มุ่งนะครับ
ต้องหาที่ยังค่ะ
อันนี้ก็เป็นแป้นแอม ครับ แอมมาห้างๆนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็เป็นต้นผูนะครับ ไม้ผูเขาเรียกว่าต้นผูครับทางอีสานเพิ่นเอิ้นแต่ว่าภาษากลางผมก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นเอิ้นต้นอหย่างบ่ครับนี่ นะครับ ครับ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง ด้านนี้เบิ่งเนาะครับ นี่ครับ สังกะสีเพิ่นก็ผุพังแล้วครับนี่ศาลปู่ตาไม้หม่องนี้ก็ ปวก จอหลุดออกเป็นบางส่วนเนาะครับท่านผู้ชม ครับ ครับ นี่ก็เป็น เครือไม้ อันกะสิหลาย กะสิบ่แม่นเป็นร้อยปีอยู่ครับนี่ เถาวัลย์นี่นะครับ เถาวัลย์ใหญ่นะครับท่านผู้ชม ครับ ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวคือมัน
ในนี่เพิ่นก็สิมีไก่เนาะครับนี่รูปปั้นไก่ รูปปั้นนกขุมครับมีไก่แก่2 ตัวนะครับท่านผู้ชม ครับ ครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งเลขในถ้วย นี่ครับ มันเป็น
บ่ห้ามซื้อบ่
38หรือ39นี่ครับท่านผู้ชมเบิ่งดีๆครับ นี่ครับ
หนีปูเฮา
นี่ครับ38หรือ39
เป็นเด็กน้อยบัดเฮ็ดจังได๋หั่นบัด
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชม ครับเบิ่งดีๆนะครับท่านผู้ชม สั้นบ่ครับมือผมสั้นบ่ นี่ครับ ผมเห็นเป็น39หรือ38นี่แหละครับนี่ นี่ครับ
ได้เสียงโทรมานำ
นี่ครับนี่ เห็นไหมครับ38หรือ39ครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
จัง แม่น
นี่ก็น้ำต้นผูครับนี่แหลมคมครับเลยท่านผู้ชมนี่ ครับ
อันนี้ต้นหยังพ่อ
ต้นผู เอิ้นต้นผูภาษาไทยเอิ้นต้นหยังพอกับพ่อหูเพื่อน
มันคือจังเลข
นี่ท่านผู้ชม นี่ก็ เบิ้งไปนะครับผมก็บ่แน่ใจว่า เป็นเลขหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ครับ ครับ เบิ้งคือเป็น2เป็น02บ่ครับท่านผู้ชมนี่ เป็น802บ่ครับข้างบนเป็นเลข7บ่ครับ78
สี่
78บ่ครับ
เลขสี่
นี่ครับตัวนี้เป็น7บ่ครับนี่7ตัวนี้เป็น8บ่ครับ อันนี้เป็น02บ่ครับท่านผู้ชมนี่ ครับ เอานะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ครับ <coughs> เดี๋ยวก็สิ เบิ้งรอบๆนี่กันเลยเดี๋ยวสิไปเบิ้ง เลขธูปน้องกันเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ้ง อันนี้เป็นแมงอย่างไรครับนี่แมงไหม้ครับนี่เขาเอิ้นแมงไหม้ปลาเนาะครับท่านผู้ชม แมงไหม้ปลา แมงไหม้ปลา
ที่มาตะบัดจะเงินจะกวนไปไหนบันมาบุกเป็นมาทังกัน
ครับ นี่เป็น ปวกกินไหม้นะครับนี่เป็นแมงไหม้ปลาครับ
มึงจำไว้แม่
แมงไหม้นี่เป็นนี่มีเลขหาบ่ครับท่านผู้ชมนี่
คือเลข
ครับ เอานะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ไปเบิ่งเลขธูปนำกันนะครับท่านผู้ชม ครับ พอเบิ่งเลขตามนี่กับบ่มีนะครับ บ่มีนะครับท่านผู้ชม
บอกว่า28มันออกของเขา ในตัวเดียวบอก28 กันซื้อได้28บานมาควรกันสิตายจะบอกว่า28กัน
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมเลขธูปไม่ใกล้สิเบิดแล้วครับมา
เอาที่นั่งถูกสิครับค่ะ
ครับครับนี่ คล้ายๆธูปจะหักเคิงเลยครับ เลขธูปแล้วครับท่านผู้ชมเป็น245เนาะครับท่านผู้ชม245นะครับท่านผู้ชม
โอ้ยสามตัวตรงๆเลยปูเลยเด็กถ่ายรางวัลที่หนึ่ง
245นะครับท่านผู้ชม เห็นนะครับ245ครับท่านผู้ชม245เลขธูป หักเคิงนะครับ มันแตกไหมครับท่านผู้ชม อ่ะ นะครับ
งามแต่ว่า เลขถูกผู้งาม ธูปแตก
นี่ครับ
ธูปแตกแล้วค่ะ245เลขธูป
นี่ครับเลขธูปแตกครับท่านผู้ชม
มันเลขงามเนาะ
245นั่นมันแตกมา
ครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
นั่งเรียนมาทางนี้จังไงกัน
245
นั่งเรียนมาทางนี้ไต่กัน
254
254 โอ้ เลขงามเนาะ
โอ้ท่านผู้ชมครับ หลังจากจุดธูปเบิ้งเลขธูป เรียบร้อยแล้วนะครับมานี่เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมไปเบิ้งอีกเลขธูป บ่ยั่งเลยเพิ่นลบออกเบิดเลย ลบออกเบิดแสดงว่าเพิ่นบ่ให้ผู้อื่นเนาะครับท่านผู้ชม เพิ่นบ่ให้ผู้อื่น
หายแล้วมันหายแล้ว
นะ นี่ครับมาเบิ้งเลขธูปครับ เบิ้งเลขธูปท่านผู้ชม
บ่มีเลย
บ่มีแล้วครับ บ่มีแล้วครับท่านผู้ชมนี่ ลบออกเบิดเลยครับ ถือว่าเพิ่นให้แล้วแล้วครับเพิ่นบ่ให้ผู้อื่น
หายแล้วหายแล้ว
โอ้เพิ่นให้โชคแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ยครับปังปัง ปังปังเนาะปูเนาะ ถือเลขท้ายแล้ววันที่1 3โตเด้อสิได้มาบูรณะ ซ่อมแซม ให้ไหมเนาะครับปู ครับ ครับวันนี้ลูกหลานก็สิได้กราบลาปูไปกันได้ครับขอให้ FC ทุกผู้ทุกคนโชคดีไม่ใช่
โอ้มันมักยาสูบอีดี
ครับท่านผู้ชม
เพิ่นมักยาสูบตัวอีปูมักคือหยังคือยาสูบยาค่ะ
ยาสูบยาซ่องเนาะ
สำหรับ สุดท้ายคลิปนี้นะครับก็ขอให้
เฮ็ดผิดแล้วก็ที่ไหนก็บ่หมด
FC ทุกท่านนะครับโชคดีปังๆรวยๆกันทุกคนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้โชคดีปังๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ก็ขอให้เดินทางไกลๆปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตราย ทั้งปวงเด้อท่านผู้ชมไป
เลขอันเซียมซี่ได้
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ
9หรือว่า 8 6หรือว่า
จบคลิปไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวผมขอ ทวนเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านได้รับชมอีกนะครับคือ เลขเซียมซี่ได้819นะครับ819เลขทูบได้
เลขเซียมซี่819 หรือว่า 8
เลขทูบได้เป็น 245เนาะเลขทูบ245เนาะครับท่านผู้ชม
เอาไปเสี่ยงมันเด้อ
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็ ขอ สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีขอบคุณมากๆครับสำหรับท่านที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
มีโชคมีลาภไปนำกันเด้อค่ะ